สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจสินชัยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับน้องแม็กเหมือนเดิมนะครับ วันนี้น้องแม็กมานำเสนอโปรโมชั่นสุดพิเศษวันนี้นะฮะ สักครู่หนึ่งนะฮะพอดี ไฟมันอ่อน โอเคนะฮะวันนี้มานำเสนอโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับลดราคาไปเลย 100,000 บาท เฉพาะคันนี้คันเดียวนะครับ คันอื่นก็ลดปกติ 2-3 หมื่นเดี๋ยวน้องสตังค์หลบรถหน่อยครับ คอมันอ่อน โอเค อ่ะ วันนี้ที่น้องแม็กไลท์นะครับ เป็นวันพฤหัสบดีนะครับ เป็นวันที่ 21 นะครับ ช่วงเวลาเที่ยงบ่ายโมงแดดร้อนๆจัดๆนะฮะคิดถึงแฟนเพจนะฮะ ไม่ได้ไลฟ์หลายวันเนาะคิดถึงกันหรือเปล่าครับช่วงนี้นะฮะก็เดี๋ยวแม็กจะแนะนำช่องทางการติดต่อก่อนนะครับ คนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ คนที่ยังไม่ได้รู้ว่าเต็นท์สินชัยอยู่สาขาไหนอยู่จังหวัดอะไรนะครับ เราจัดไฟแนนซ์ได้ทุกที่ทุกจังหวัดนะฮะมีบริการนอกสถานที่นะครับ โอเคเดี๋ยวแม็กแนะนำช่องทางการติดต่อก่อนนะครับ อันนี้นะครับ เป็นเบอร์น้องแม็กนะครับ เบอร์น้องแม็กก็โทรมาได้เลยนะครับปรึกษาการออกรถนะครับ ใครดูไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้นะครับ064นะครับ007 8851 064 007 8851 น้องแม็กสินชัยนะครับ บันทึกเบอร์ได้เลยปรึกษาการออกรถได้เลยนะฮะออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นID Line นะครับ ใครไม่สะดวกโทรก็ add เป็น ID Line นะครับ at sign นะครับ SINCHAI1 นะครับ at ID Line นะครับ SINCHAI1 นะครับ แล้วก็ เบอร์โทรติดต่อออฟฟิศนะครับ 089 969 5577 089 969 5577 นะครับ โอเค ใครดูไม่ทันก็ เดี๋ยวดูย้อนหลังเอานะครับขอบคุณมากครับพี่ป้อมขอบคุณที่มาถือให้นะครับ ก็วันนี้น้องแม็กมาจัดโปรนี่เลยครับคันนี้นะฮะนี่คันนี้เลย Toyota Revo คันสีขาวนะครับ น้องแม็กปล่อยไปแล้ว 399 คันนี้ก็จัดให้เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ คันนี้เป็น Toyota Revo ปี 2017 นะครับ คันนี้เป็นสีดำ นะครับ ถือ คันนี้เป็น Toyota ปี 17 นะครับ Toyota Revo นะฮะพอดีออสโมคอมันอ่อนนะครับ อันนี้ Toyota Revo ปี 17 สีดำ เครื่อง 2.4 ดีเซลนะครับ เป็นระบบเกียร์ 6 สปีดนะครับ คันนี้นะฮะ ถ้าขายอยู่หน้าเต็นท์ปกติขายอยู่ 499 นะครับ วันนี้เอามาจัดโปรให้แฟนเพจสินชัยนะครับ ให้พี่ๆน้องๆ ได้ลดราคาถูก ได้รถดีนะครับ รับประกันทุกชิ้นทุกคันนะฮะ ซื้อรถที่สินชัยไปแล้วนะครับ สามารถ เข้าเช็คศูนย์ป้ายแดงได้เลยนะครับคันนี้นะฮะ แม็กบอกเลยนะครับราคาพิเศษมากจัดไปเลยครับ399เหมือนเดิมนะครับ 399,900นะครับคันนี้น้องแม็กจัดให้เหมือนคันก่อนที่เคยจัดมา คันนี้นะฮะมีไม่มากนะครับโปรนี้นะฮะน้องแม็กจะมาจัดเรื่อยๆราคานี้มีไม่มากนะครับอันนี้ก็ลดหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเข้ามาเรื่อยๆแต่ไม่รู้ว่าจะได้ราคานี้หรือเปล่านะครับต้องดูอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวน้องแม็กจะจัดโปรให้เรื่อยๆเป็น Toyota Revo สีดำคันนี้นะฮะปี 17 ขายอยู่ที่ 399,900 นะครับคันนี้โอเค เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันนะครับเลขไมล์นะครับเลขไมล์นะ คันนี้นะน้องแม็กบอกเลย น้องสตางค์ขึ้นมาหน่อย คันนี้นะครับ เป็นระบบเกียร์6 speed นะครับอันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับเข้าศูนย์ที่ 30,000 ฮะอันนี้เลขไมล์ 43,000นะครับอันนี้เลขไมล์ 43,000 เข้ามาสดๆร้อนๆนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยคันนี้นะเดี๋ยวไปดูหน้าเครื่องกันครับดูหน้าเครื่องกัน อันนี้เป็น smart cab เปิดได้นะครับน้องสตางค์ Prerunner เข้ามาใหม่ cab เปิดได้แบบนี้เดี๋ยวดูหน้าเครื่องกันครับ ครับ อันนี้เข้ามาสดๆร้อนๆนะครับคันนี้แม็กบอกเลยเครื่องเดิมๆทุกชิ้นนะฮะ ไม่ได้ตัดต่อสมซากไฟไหม้เลยอันนี้รับประกันนะครับใครอยากได้รถเดิมๆนะเลขไมล์อยู่ที่ 43,000 กว่ากิโลนะครับรถเดิมๆทุกชิ้นนะอันนี้เข้ามาสดๆร้อนๆโอเค เดี๋ยวดูบริเวณภายนอกครับ โอเคนะครับ ใครอยากได้นะครับ ติดต่อมาเลยครับฝากเบอร์โทรฝาก ID ไลน์ไว้หรือปรึกษาน้องแม็กการออกรถได้ครับได้โปรนี้นะฮะติดต่อน้องแม็กเลยได้โปรนี้ 399,900 Toyota Revo เลขไมล์ 43,000 นะครับเป็นตัว Prerunner ยกสูงนะครับใครอยากได้ฝากเบอร์โทรฝาก ID ไลน์ไว้ได้เลยนะครับ <laughs> โอเค ต่อไปคันต่อไปกันเลยครับ คันนี้นะฮะ เป็น Isuzu D-Max All New นะครับ Isuzu D-Max All New คันนี้สีเทาคันนี้นะฮะ ปี 2015 นะครับ ปี 2015 จัดฟรีดาวน์เหมือนกันนะครับ รับประกันทุกคันนะครับ ซื้อรถไปแล้วเข้าศูนย์ป้ายแดงเช็คได้ทุกคันนะครับ รถที่เต็นท์ไม่มีประวัติโดนชนหนักตัดต่อน้ำท่วมไฟไหม้นะครับ อันนี้รับประกันเลยนะ ใครอยากได้รถราคาถูกรถราคาดีมาสินชัยครับ จบที่นี่ที่เดียวนะครับ อันนี้เป็น Isuzu D-Max ปี 2015 นะครับ แม็กบอกเลยคันนี้เด็ดมากนะฮะ เด็ดเพราะอะไรนะครับ หวยเพิ่งออกงวดที่แล้วครับ 22 นะครับ 22 นะครับ ทะเบียนนี้ ใครอยากได้คันนี้นะฮะ บอกแล้วมันเด็ดจริงนะฮะ ออกไปเลย 22 คันนี้ออกไปแล้วนะ ออกไปแล้ว ใครที่มาซื้อรถที่สาขากรุงเทพนะครับ จะได้ป้ายกรุงเทพทุกคันนะครับ เรามีประกันให้นะครับพรบภาษีต่อให้ แจ้งย้ายแจ้งโอนให้นะครับ แล้วก็ฟรีดาวน์นะครับ ใครอยากได้รถก็ มาจัดได้เลยนะครับ Isuzu D-Max ปี 15 คันนี้ปกติขาย 499 นะครับ แต่วันนี้ไม่ขายนะครับ น้องแม็กจัดโปรโมชั่นพิเศษลดไปเลย 40,000 บาทนะครับ ฟังชัดๆนะครับ Isuzu D-Max All New นะครับ สีบรอนซ์เงินสีเทาคันนี้ลดไปเลย 40,000 บาทเหลือที่ 459,000 บาทนะครับคันนี้ 459,000 บาท ลดไป 40,000 ใครอยากได้ปี 15 นะครับ โปรโมชั่นฟรีดาวน์รีโวสีดำ 399 ราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ ต้องรีบมาจัดนะครับ โอเค คันต่อไปเลยนะฮะ คันต่อไปเลยนะครับ คันนี้แม็กบอกเลย โคตรได้เลยคันนี้นะฮะ เป็น Fortuner นะครับ เป็นตัว V นะฮะ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ปี 2015 นะครับ เรามาดู Fortuner คันนี้สวยยังไงนี่ครับเราดูล้อแม็กกันเลย ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับ ดอกยางแน่นๆนะฮะ ล้อแม็กเดิมๆ จากศูนย์นะฮะ เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมๆเลยนะฮะ ดอกยางเต็มดอกนะครับ ใครอยากได้รถใหม่ราคาถูกนะครับ แม็กบอกเลยมาเลยคันนี้นะฮะ Fortuner ตัวท็อปคันนี้มันดียังไงนะฮะ เดี๋ยวดูบริเวณภายนอกและแม็กจะพาไปดูออปชั่นในรถว่าเขามีอะไรให้บ้างนะครับ แม็กบอกเลยคันนี้โคตรได้นะครับ คันนี้เป็นตัว V นะฮะ เป็นปุ่มกดสตาร์ทนะครับ คันนี้ดูเดี๋ยวดูบริเวณภายนอกก่อนนะครับว่า Fortuner คันนี้มีลูกเล่นอะไรบ้างและรถสวยแบบไหนบ้างนะครับคันนี้ โอเคนะครับ อันนี้ฮะเราดูไฟ เป็นไฟ daylight นะครับ นี่ครับตัวใหม่นะฮะสวยมาก ไฟโปรเจคเตอร์ daylight นะครับ ตัวใหม่มีไฟตัดหมอกนะครับ กระจังหน้าแบบนี้แม็กบอกเลยโคตรได้โคตรเท่ครับ ยกนิ้วเลยนะฮะคันนี้เปิดราคาอยู่ที่1 ล้านบาท ล้อเล่นครับล้อเล่น เอาราคาแบบโคตรถูกเลยนะ ไปที่ไหนไม่ได้แล้วต้องมาสินชัยนะครับ ราคาไปเลย 739,000 บาท จัดไป นะ หน้าแบบนี้ราคานี้ไม่มีแล้วนะ แค่ 739,000 บาทนะครับ นะ 739,000 บาท จัดไปครับ เดี๋ยวโอเค ดูบริเวณภายในรถกันว่ามีออปชั่นอะไรบ้าง เปิดมาปั๊บก็เจอเบาะหนังเลยนะสตางค์ดูก่อนอันนี้เบาะหนังแท้ๆจากโรงงานนะครับแล้วก็ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นี่ครับน้องสตางค์ดวงพี่นี่ อันนี้นะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับเป็นไฟฟ้านะครับเอ็น แล้วก็ เป็นปุ่มกดสตาร์ทเกียร์ออโต้นะครับน้องสตางค์ ดูหน่อยนี่ครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง
เหยียบเบรก
อันนี้สตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับแม็กบอกเลยโคตรได้ คันนี้นะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับน้องสตางค์ดูหน่อยนี่ครับพวงมาลัย multifunction พูดได้เปลี่ยนโหมดได้นะครับแล้วก็มี paddle shift นะครับนี่ครับ paddle shift คือเปลี่ยนเกียร์ลดเกียร์เพิ่ม speed ลด speed ได้นี่ครับมีลบฝั่งนี้ลบนะครับก็คือลดเกียร์ฝั่งนี้บวกก็คือเพิ่มเกียร์เนี่ยครับ paddle shift นะครับคันนี้นะแล้วก็เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับแล้วก็มีระบบนำทางนะครับ เป็นระบบนำทาง GPS นะครับคันนี้ใครอยากได้นะครับเป็นเครื่อง 2.7 ตัว V นะครับราคาอยู่ที่ 739,000 บาทเป็นรถครอบครัวนะครับ SUV ใครอยากได้เดี๋ยวผมจะพาไปดูมายากลด้านหลังน้องสตังค์มาดูด้านหลัง ด้านหลังนะครับ เดี๋ยว ผมจะทำมายากลให้แฟนเพจสินชัยได้ดูนะครับดูนี่ ผมจะดีด เดี๋ยวหาปุ่มก่อนปุ่มอยู่ไหนวะปุ่มอยู่นี่เดี๋ยวผมจะดีดนิ้วจะขึ้นนะครับกดปั๊บ นะขึ้นเลย นี่เห็นไหม เป็นไงครับ ผมบอกแล้วผมเล่นมายากล ดีดนิ้วปั๊บมันขึ้นเองเลยนะฮะนี่ ไม่ต้องไปใช้มืออะไรเลยครับผมดีดปั๊บลงเดี๋ยวผมจะดีดอีกครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะลงมานะครับนี่ฮะผมไม่ได้เล่นตลกนะครับลูกค้า นะอันนี้ผมมาขายรถนะครับ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแม็กด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมฝากเบอร์โทรฝากเบอร์ติดต่อใครที่ไม่สะดวก มาดูรถอยากมีเพื่อนมาดูรถให้ค่าแนะนำนะครับให้ค่าแนะนำโทรมาได้เลยนะฮะเดี๋ยวเบอร์น้องแม็กเดี๋ยวปิดตอนจบให้เดี๋ยวน้องแม็กจะโชว์มายากลอีกหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวมันจะลงเองนะครับ เดี๋ยวน้องแม็กจะดีดนิ้วนะ1 2 3ปั๊บ อ้าวไอ้เหี้ยไม่ลง <laughs> เอาใหม่ อ๋อไม่ใช่มันต้องกดตรงนี้ <laughs> มันต้องกดนะฮะนี่ฮะนี่ฮะต้องกดลงอย่างนี้โอ้โห น้องแม็กเล่นตลกอีกแล้วมันไม่ลง เนี่ยครับเราไม่ต้องไปใช้มือเลยครับนะมีคนดูไหมอ้าวคนดูหายเลยบอกเล่นมายากล โอเคนะครับมาร้อน ไปไหนดีไปด้านหน้าเลยเดี๋ยวไปเอาป้ายก่อน <laughs> เดี๋ยวน้องแม็กเล่นมายากล โอเคครับ ผมไปด้านหน้าเลย วันนี้น้องแม็กก็ไม่มีอะไรมากครับ จะมานำเสนอรถราคาถูกเฉยๆแค่คันเดียวนะครับ ไม่ใช่คันเดียวครับ ทั้งเต็นท์เลย รถราคาถูกๆมาสินชัยครับพี่รับประกันทุกคันนะ 399,000 บาทโตโยต้ารีโวคันนี้เด็ดสุด เลขไมล์40,000รถมือเดียวรับประกันด้วยนะ เดี๋ยว แนะนำเบอร์น้องแม็กก่อน ใครที่ยังไม่ได้ดูน้องแม็กนะครับ นี่คือเบอร์น้องแม็กส่วนตัว โทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แต่อย่ามาโทรตี 2ตี 3นะครับ น้องแม็กไม่ตื่นนะ เห็นโทรตลอดเลย ช่วงนี้นอนน้อย อันนี้เบอร์น้องแม็กนะครับ 064 007 8851 064 007 8851 นะ ไม่ทันก็ดูย้อนหลัง อันนี้เป็นเบอร์ออฟฟิศนะ ถ้าเบอร์น้องแม็กไม่ว่างก็โทรเข้าออฟฟิศได้นะครับ 089 969 5577 089 969 5577 หรือใครไม่สะดวกโทรนะฮะ add ไปเป็น ID Line ก็ได้ at sign นะครับ SINCHAI 1 at sign นะครับ SINCHAI 1 นะฮะ รถที่สินชัยนะครับ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ พี่ๆน้องๆ ฝากเบอร์โทรฝากเบอร์ติดต่อไว้ได้เลยนะฮะ อันนี้ไลฟ์กลางแดดนะฮะ อันนี้ก็สู้นะครับนะ อยากให้พี่ๆน้องๆเนี่ยได้รถสวยรถดีนะครับ โอเค วันนี้พูดมากแล้ว เดี๋ยวแม็กขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ สวัสดีครับผม